ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆที่เขามาชมนะครับผม วันนี้พามาชมครับ ตู้เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว ทรง RCF ครับ ไม้อัดแท้นะครับ งานไม้อัดแท้ ไม้อัดแท้ สิบห้า มิลครับผม พามาชมครับ มีเบ้าเสียบ มีตะแกรงฉีก มีหูจับให้นะครับผม ครับ หูจับ จะเอาไปตั้งคาตั้งก็ได้นะครับผม หรือจะเอาไปเป็น ตู้มอนิเตอร์หน้าเวทีก็ได้นะครับผม พายางชมครับ ตอนนี้มีสิบใบนะครับผม ย้อนเสียงมาครับ ครับผม พี่ๆท่านใดสนใจโทรมานะครับผม ศูนย์หกสามเก้าสามสี่แปดห้าแปดเก้า เอาเบอร์นี้ไปแอดไลน์เลยนะครับผม ใบละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ รวมส่งครับ เก็บเงินปลายทาง ขอบคุณครับ